อ่าสวัสดีครับ มาพบกับ Canva นะครับในวันนี้นะครับอ่า Canva นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับที่สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ มาพร้อมกับเทมเพลตสำเร็จรูปต่างๆมากมายนะครับผม นะครับแล้วก็มีความหลากหลายนะครับ สามารถปรับแต่งได้ตามความชอบของตัวเองนะครับ แล้วก็อีกทั้งนะครับยังสามารถแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้นะครับ มาดูตัวอย่างจาก Canva นะครับ มีเรซูเม่นะครับอ่าหรือประวัติส่วนตัวของเรานะครับ มี Presentation นะครับอ่าเราทำสไลด์นำเสนอสามารถทำผ่าน Canva ได้นะครับ อ่ามีโปสเตอร์นะครับ กิจกรรมงานต่างๆนะครับ สามารถทำผ่าน Canva ได้เช่นกันครับผม อ่ามีนามบัตรนะครับอ่า มีเว็บไซต์นะครับ และมีโลโก้ของเรานะครับ โลโก้ก็สามารถสร้างผ่าน Canva ได้เช่นกันนะครับ อ่าต่อไปนะครับเราไปดูขั้นตอนการสมัครใช้งาน Canva ได้เลยครับ อ่าขั้นตอนการสมัครการใช้งาน Canva นะครับ สามารถเข้าไปสมัครใช้งานได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แคนวา ดอท คอม นะครับ หลังจากเข้าใช้งานเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ อ่า Canva สามารถทำได้หลากหลายเลยนะครับอ่าเรามาที่เมนูสมัครใช้งานนะครับ การสมัครใช้งานของ Canva นะครับ สามารถ สมัครได้อยู่ สาม รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกก็คือสมัครโดยการใช้อีเมลของ Google นะครับ รูปแบบที่สองนะครับ สามารถใช้สมัครด้วยการ สมัครผ่าน Facebook ของเรานะครับ และขั้นตอนที่สามคือสมัครผ่านอีเมลนะครับ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Google นะครับ เช่น อีเมลที่เป็นของ Outlook นะครับ หรือ Hotmail นะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ จะพาสมัครในขั้นตอนของ Google นะครับ หลังจากที่กดเรียบร้อยนะครับ จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เรานะครับใส่อีเมลของเรานะครับ เพื่อทำการลงชื่อเข้าใช้อีเมล Google ก่อนนะครับ ถึงจะเชื่อมต่อกับบัญชี Canva ได้นะครับ อ่าหลังจากที่ หลังจาก อ่าหลังจากที่เราล็อกอินเข้าเรียบร้อยแล้วครับจะพบหน้าต่างแบบนี้นะครับ อ่าจะให้เราเลือกนะครับว่าเราต้องการใช้ Canva เพื่ออะไรนะครับอ่าส่วนใหญ่นะครับเราจะใช้เป็นของครูหรือ นักเรียนนะครับ ครับเขาก็จะถามเรานะครับว่าใช้ในระดับไหนบ้างนะครับถ้าเป็นคุณครูนะครับ ให้เราเลือกเลยนะครับอ่า จะมี ให้เราได้ใช้ฟรีได้นะครับอ่าว่าเราใช้ฟรีอย่างไหนบ้างนะครับ นี่เขาจะถามเว็บไซต์โรงเรียนหรือข้อมูลเพิ่มเติมนะครับให้เรากรอกได้เลยนะครับ อ่า หลังจากสมัครใช้งานเรียบร้อยนะครับเราก็จะเข้าสู่หน้าต่างการใช้งาน Canva แล้วนะครับมาดูที่การสร้างดีไซน์นะครับ เราสามารถสร้างดีไซน์ต่างๆได้มากมายเลยนะครับอ่านะครับ ก็หมดขั้นตอนในการสมัครการใช้งาน Canva เรียบร้อยแล้วนะครับ